สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบพ้ออีกแล้วพี่น้องกับหนุ่มบ้านนอกพเนจรนะครับ กับบรรยากาศอยู่ที่เยาวราชเนาะพี่น้อง ก็ถือโอกาสมาอัปเดตบรรยากาศเยาวราชให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เหตุการณ์ข่าวเรื่องทางเศรษฐกิจนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็เลยอยากมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ โดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้ คนจีนหลายที่สุดพี่น้องเนาะ เพราะว่ามาอยู่แต่โดนพู้นแหละพี่น้องเนาะ มาอยู่แต่ปูแต่ปุ้ยไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นคนไทยเบิดแล้วพี่น้องเนาะ มาตั้งแต่สมัย โอ้โห 100 200 ปีพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศกับหลังจากที่มีข่าวเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องทางเศรษฐกิจพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เยาวราชก็สิเงียบๆ พี่น้องเนาะ แต่ก่อน โอ้โห คนหลายเด้ หรือว่ามาบ่ถึกมื้อหรอบ่พี่น้องเนาะ แต่ก่อนนี่ปิดถนนเลยไม่ใช่เหรอพี่ แต่ก่อนนี่ปิดถนนนะพี่น้อง แล้วบ่ หรือว่าด้วยสถานการณ์อีหยัง หรือว่าเป็นบางมื้อบ่ ผู้ใดฮู้อยู่แถวอยู่เยาวราช ข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์ให้หนุ่มบ้านนอกพเนจรได้พี่น้องเนาะ บางทีหนุ่มบ้านนอกพเนจรก็ให้ข้อมูลผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เห็นได้คือ อ๋อ นี่ไงพี่น้องเอ้ย นี่ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้มายังบ่ฮอดจุดพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ เริ่มมีแล้วได้พี่น้องเอ้ย โอ้โห คิดว่าสิเงียบได้พี่น้องเอ้ย สุดท้ายเป็นจั่งใดพี่น้อง จะเดินกลับมาอยู่เหรอ นึกว่าสิเงียบหน่อย ที่ไหนได้ ยังบ่ฮอดนะพี่น้องเนาะ นี่มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ก็ถือว่าสรุปก็ถือว่ายังคึกคื้นคือเก่าพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ว่าคนสิหลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่ามาบ่ถึกมื้อบ่ แต่ว่าถนนเพิ่นก็ยังปิดคือเก่าพี่น้องเนาะ ถนนนี่ก็ได้ปิดให้คนย่างคือเก่า ถือว่า โอ้โห ยังคึกคื้นคือเก่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่หนุ่มบ้านนอกพเนจรเห็นเมื่อกี้เนาะ บ่ได้เห็นข้างในพี่น้องเอ้ย นึกว่าคนเงียบหายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห พุ่นน่ะ ฝั่งนั้นก็นั่งเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ถือว่ายังคึกคื้นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เยาวราชแห่งนี้ก็ยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงหยังพี่น้องเอ้ย อาจสิคนอาจสิลดลงหน่อยนึงบ่ หรือว่าจั่งใด อาจสิมาบ่ถึกมื้อก็ว่าก็เป็นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อาจสิมาบ่ถึกมื้อบ่ถึกเวลาก็ว่าได้พี่น้องโอ้โหอย่างว่านี่ไฟไหม้กระทะอะไรพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ โอ้โห บะหมี่ไฟพี่น้องพุ่นนะบะหมี่ไฟลุกบ่ อันนี้พี่น้องบ่ไหม้บ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้โหเมนูสุดเด็ดบ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คึกคืนร้านอาหารแถวนี้ก็ถือว่าเต็มพี่น้องเอ้ยเนาะ โต ยังคึกคืนคือเก่าพี่น้องเนาะ เศรษฐกิจไทยก็ถือว่าโอ้โหยังดีพี่น้องเนาะ แถวนี้ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย จุดสำคัญที่สุดของประเทศไทยพี่น้องเนาะ ที่มีนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะคนจีนพี่น้องเนาะ ก็ ถือว่า ยัง หลายเก่าพี่น้องแต่ว่ากับ บางๆลงกว่าเก่าหน่อยนึงพี่น้องเนาะ เนี่ยดังสังเกตจากฝั่งนั้นเนาะปกตินี่สิแน่นได้พี่น้องทางย่างนี่แต่ว่าก็ จักสิบอกว่าจังใดคันสิบอกว่าบ่มีก็มีพี่น้องแบบ ก็ยังพอมีนะพี่น้องเนาะก็บ่ถึงกับหลายส่ำเก่าพี่น้องเนาะ หรือว่ามาบ่ถึกมื้อบ่หรือว่าจังใดพี่น้องครับ โอ้โห เนาะ โอ้โหแถวนี้ก็เป็นโอ้แบบเบิ่งไปเบิ่งมาก็ เป็นเมืองที่เจริญได้พี่น้องเนาะ นั่นแหละ คนจีนที่มาเปิดร้านหรือว่ามาอย่างนี้ ก็คือคนจีนที่มาอยู่ในประเทศไทยนี่ก็คือ คนจีนที่เขามาอาศัยตั้งแต่เป็น100 200 ปีพี่น้องก็คือ ปัจจุบันก็เป็นลูกหลานก็เป็นคนไทยเบิดแล้วพี่น้องเนาะก็คือ สามารถ เปิด เฮ็ดธุรกิจได้พี่น้องเนาะเพราะว่าสรุปก็เป็นคนไทยแหละพี่น้องเนาะ ต่างแต่ว่าเพิ่นใช้ภาษาจีนนำ ซื่อๆพี่น้องเนาะ ตัว <coughs> แนวกินก็มีหลายอย่างได้พี่น้อง <coughs> โอ้ สุดยอดพี่น้องเนาะฝั่งนั้น บรรยากาศข้างหลังพี่น้องโอ้โห โอ้ปานเมืองจีนผู้ใดพี่น้อง <laughs> เนาะ ถือว่าความ เจริญความศรีวิไลนี่ก็แถวนี้ก็โอ้โหพี่น้องเอ้ยถือว่าสุดยอดนะเพิ่งเนาะ ถือว่า เป็นเมืองที่ ไม่ยอมนอนอีกแห่งหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะที่ คนจีน ก็หลายพี่น้องเอ้ย หลายๆประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าแต่จีนฝรั่งก็มีพี่น้องเอ้ยมีครบ ทุกๆประเทศเนาะเพราะว่ามันเป็นสถานที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ คน สาธารณะพี่น้องนะบ่แม่นว่าสิมีเฉพาะคนจีนพี่น้องเนาะ ก็มีเบิดทุกๆสัญชาติพี่น้องเนาะ ซอยนั้นก็เต็มพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็น อีกแห่งหนึ่งก็ว่าได้พี่น้องแหล่งเศรษฐกิจ ท่องเที่ยวของประเทศไทยพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง เป็นปัจจัยเป็นคือ ปัจจัยหลักหัวใจหลักของ ที่จะเฮ็ดให้พัฒนาประเทศเพราะว่า แหล่งรายได้ก็มาจาก การท่องเที่ยวเนาะพี่น้องที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยว มาซื้อจับซื้อของในประเทศพี่น้องเนาะ ก็ยังคึกคื้นเนี่ยฝรั่งก็ยังหลายได้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่บ่แม่นว่ามีแต่จีนฝรั่งก็หลายคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ พี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องโอ้มา ยิ่งมายิ่งหนานะพี่โดมเนาะ ยิ่งมายิ่งเยอะนั่นเนี่ย <coughs> ตอนแรกยังบางๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ยังบางๆอยู่เข้ามา แห่งเข้ามาเลิกแห่งหนาพี่น้องเอ้ยโอ้โหนี่แหละ สุดยอดพี่น้องเอ้ย สรุปจากนักท่องเที่ยวนี่ก็ บ่ได้ลดหน่อยถอยลงพี่น้องแน่ๆเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องที่หลายๆคน ก็ตั้งคำถามเนาะพี่น้องว่าเป็นหยัง นักท่องเที่ยว คือมักมาเที่ยวแต่ไทยพี่น้องบางคนก็มาโอ้โหถือว่า เป็นเดือนเป็นปีพี่น้องเนาะเพราะว่าบางคือในข่าวพี่น้องที่ว่า ฝรั่งเนาะพี่น้องที่มาเที่ยว ในประเทศไทยมาแล้วก็ มาโดนก็จนว่า พ่อแม่ตามหาพี่น้องจนพ่อแม่ ตามหา มาฮอดประเทศไทยก็ พ่อแม่ก็ถือว่า ได้ พ่อแม่ก็ติดใจคือกันพี่น้องว่าโอ้นี่เป็นคือสิ่งที่ ลูกบ่อยากกลับที่มาเที่ยวในประเทศไทยเนาะพี่น้องคือ ความสะดวก มีครบทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเนาะที่ ดึงดูดนักท่องเที่ยวพี่น้องเนาะบ่ว่าที่เป็นการบริการ บ่หรือว่าอีหยังต่างๆพี่น้องเนาะก็มีครบพี่น้องเนาะ ก็เลยทำให้ ฝรั่งติดใจพี่น้องเนาะ ยกตัวอย่างสถานที่แห่งนี้ก็คือ บ่ว่าสิเป็นของกิน อาหารการกินก็ถือว่ายัง ถูกใจนักท่องเที่ยวพี่น้องเนาะอยู่ ก็ว่าได้พี่น้องโอ้โหถือว่ายาวเติบเลยพี่น้องเนาะ <coughs> ก็บางมื้ออาจคนอาจสิหลายกว่านี้ ก็บ่แน่ใจพี่น้องเนาะ หมดยัง เดี๋ยวนี้ พี่น้อง ค้าขายหยังก็ถือว่า ขายหยังก็ได้ขายหยังก็ดีแถวนี้พี่น้องเนาะเป็นเขตเศรษฐกิจพี่น้องเนาะที่ นักท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง ให้ความ สนใจเนาะพี่น้องทุกๆปีทุกๆตลอดเวลาก็ว่าได้พี่น้องเป็นสถานที่แห่งนี้เนาะ โอ้โห ผู้ใดที่บ่อยากมาย่าง ไผมาก็ต้องเช็คอิน ถ่ายรูป แล้วก็อัพลงเฟซบุ๊กสตอรี่พี่น้อง ผู้ใดก็ได้เนาะ ที่ได้มาเที่ยวเยาวราชพี่น้องเนาะ เป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาก็ โอ้โห ถือว่าสุดยอดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้องบ่มีบ่พลาดที่จะได้เช็คอินพี่น้องเอ้ย มีครบทุกอย่างอาหารการกินพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ เป็นแหล่งที่อีกสถานที่แห่งหนึ่งที่สามารถนำเม็ดเงินเข้าในประเทศไทยที่จะมาพัฒนาพี่น้องเนาะ นี่คือความจริงพี่น้อง คือประเทศไทยเนาะ โอ้โห สุดยอดพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้องนะ คลิปหน้าสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่เนาะ คนยังแน่นพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวดูเนาะ ถือว่าสุดยอดพี่น้องเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนุ่มบ้านนอกพเนจรเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้พี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดีครับ